เราก็เอาเกสรนี่ค่ะเราเรียกว่าเกสรนะคะ
ในฝาครอบพัดลมแบบนี้นะคะ เรามาแต่งเพิ่มนิดหน่อยก็จะสวยเก๋น่ารักเลยแหละ
เราเอาขวดเพื่อนคะนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะเพื่อนค่ะวันนี้เราเดินในสวนก็มาดูเพื่อจะปรับแต่งกิ่งต้นไม้นะคะ ก็มาเจอสับปะรดสีที่เราปลูกไว้กับฝาครอบพัดลม อันนี้ฝาครอบเล็กนะคะ เขาก็เริ่มแตกหน่อนะคะ แล้วก็บางบางกิ่งเขาก็เริ่มแห้งๆแบบนี้นะคะ เราก็จะตัดกิ่งเขาค่ะ เพื่อเราจะแต่งเพื่อเราจะแต่งเขาให้ดูสวยใหม่นะคะ ให้ดูสวยและดูน่ารัก เพื่อจะได้มุมอีกหนึ่งมุมเพิ่มเลยนะคะ เพราะตอนนี้เราเพาะชำเขาไว้ในฝาครอบพัดลมแบบนี้นะคะ เขาก็อยู่ได้นะคะ เราไม่ต้องใช้วัสดุปลูก แต่ว่าเนื่องจากว่านกนะคะ นกเข้ามาทำรังตรงกลางนี้นะคะ เราก็เอาฟางเอาเคราฤาษีเก่าๆออกนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเหลือซากเล็กน้อยแบบนี้นะคะ ก็จะเหลือลักษณะแบบนี้นะคะ ที่นกเอาต้นหญ้ามาทำรังไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะแต่งให้เขามีชีวิตมากขึ้นนะคะ เพื่อเอาไปแต่งมุมต่างๆให้สวยไปดูกันเลยค่ะเลยนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวพอเนี่ยเขากำลังจะแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้ไม่มีวัสดุปลูกเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเขาแตกหน่อขึ้นมาใหม่เลยนะ เราแค่ยึดเขาไว้กับฝาครอบพัดลมลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเขาก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้อันเก่านะคะ อันเก่าที่เราเคยทำคลิปไปแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ดูแลเขามากนะคะ เราก็เอาเขามาดูแลใหม่ค่ะ เราก็เอาเขามาดูแลใหม่มาตัดกิ่งใหม่นะคะ แล้วก็ดูแลกิ่ง เพราะว่านกเขาเข้าไปทำรังนะคะ นกก็เข้าไปทำรัง เราก็ตัดกิ่งเขาให้กิ่งที่เป็นใบเหลืองๆแบบนี้นะคะ ตัดออกเลยนะคะ ตัดแต่งกิ่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาใหม่ให้เราเลยนะคะ นี่ค่ะ ใบที่ไม่สวย ที่ใบที่ช้ำๆแบบนี้นะคะ ตัดออกเลยนะคะ เพราะว่าปีใหม่แล้วเราก็ทำบ้านใหม่ให้ต้นไม้ด้วยเลยค่ะ เราก็มาทำบ้านใหม่ให้ต้นไม้กันเลยนะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ดูแลเขาเล็กน้อยนะคะ อันไหนที่แห้งๆนะคะ เราก็ตัดเขาออกเลยนะคะ เพื่อที่เขาจะแตกหน่อได้ง่ายขึ้นนะคะ น้ำนะคะที่ตัดเป็นเกสรไว้ดอกไม้เราหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องเริ่มทำสต็อกใหม่ อันนี้ขวดน้ำเราตัดเป็นวงกลม วงกลมรอบๆขวดน้ำนะคะ ก็จะเป็นเกสรลักษณะแบบนี้ เราก็จะแต่งเขาด้วยขวดน้ำก่อนนะคะ เราจะแต่งเขาประมาณสี่มุมนะคะ แต่งเป็นช่อลักษณะแบบนี้นะคะ สี่มุม แล้วเราก็จะเติมด้วยค่ะ เราก็จะแต่งให้ครบสี่มุมนะคะ เราก็เอาตรงที่เป็นขวดน้ำนะคะ ที่เราทำเป็นเกสรไว้แบบนี้นะคะ ก็มาแต่งฝาครอบพัดลมที่เราปลูกสับปะรดสีไว้นะคะ เราเพาะไว้แบบนี้เราก็สามารถมาแต่งเพิ่มได้เลยนะคะ พอเรามีเวลาเราก็มาจัดมุมสวยๆให้เขาใหม่ได้ค่ะ นี่นะคะ เราทำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาเกสรนี่ค่ะ เราเรียกว่าเกสรนะคะ เราเอาขวดนะคะมาตัดนะคะ มาตัดแล้วก็มัดรวมกันแบบนี้นะคะ อันนี้คือก้นขวด แล้วเราก็ตัดเป็นเส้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 นรอบขวดแบบนี้นะคะ แล้วก็พ่นสีให้เป็นสีแตกต่างกันแบบนี้นะคะ เราก็มัดให้ครบสี่มุมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเคราฤาษีมาปลูกด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยให้กับฝาครอบพัดลมแล้วก็สับปะรดสีกันเลยละค่ะ ทำแบบนี้นะคะก็ง่ายนะคะ ขวดน้ำอัดลมนะคะ เราทำเป็นดอกแล้วก็ทำเป็นเกสรแบบนี้ใช้ประโยชน์ทั้งขวดเลยนะคะ ใช้ประโยชน์ได้มากเลยเลยค่ะ เราใช้ประโยชน์จากของที่เหลือใช้แบบนี้นะคะ ใช้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้สีมุมน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเติมเคราฤาษีกันค่ะ เราก็ไปเก็บเคราฤาษีมาเลยนะคะ เก็บเคราฤาษีมาเพิ่มเลยค่ะ เก็บเคราฤาษีมานะคะ แล้วเราก็มาหยุมใส่ลวดแบบนี้นะคะ หยุมใส่ลวดแบบนี้นะคะ แล้วก็คล้องลวดเบาๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องแน่นมากนะคะ เพราะว่าถ้าแน่นมากเดี๋ยวเขาก็จะดำเร็วนะคะ เอาไปคล้องสับหว่างกับดอกไม้นะคะ เมื่อเรามัดเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาที่เรามัดไว้นะคะ มาวามาไว้สับหว่างกับเกสรดอกไม้ที่เราติดไว้นะคะ เราก็ใช้สับหว่างแบบนี้นะคะ ก็จะดูสวยจะได้เต็มวงของฝาครอบพัดลมนะคะ เป็นการประหยัดเคราฤาษีแล้วก็ได้ความสวยของดอกไม้ขวดน้ำด้วยเลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆคะลองทำแบบนี้ได้เลยนะคะ เราจะได้ประหยัดเคราฤาษีนะคะ ถ้าเรามีเคราฤาษีน้อยเราก็ใช้แบบนี้ได้เลยค่ะ เขาก็จะเป็นพุ่มสับหว่างแบบนี้นะคะ เราก็เอาอีกหนึ่งพวงนะคะ สับหว่างแบบนี้เลยค่ะ สับหว่างของแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มัดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มัดให้ครบสี่มุมนะคะ มัดให้ครบสี่มุม เดี๋ยวเราก็จะได้ฝาครอบพัดลม ปลูกสับปะรดสี แล้วก็เคราฤาษี แล้วก็ดอกไม้ขวดน้ำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่อนะคะ ทำให้ครบสี่มุมเลยนะคะ ทำให้ครบสี่มุมก็จะได้ที่ปลูก เคราฤาษีน่ารักน่ารักอีกหนึ่ง อีกหนึ่งมุมเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ แล้วก็มัดลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาลวดมัดไว้นะคะ เราก็จะติดตั้งได้ง่ายนะคะ นี่แหละค่ะ จะได้มุมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ปรับปรุงนะคะ ฝาครอบพัดลมที่เราปลูกสับปะรดสีไว้นะคะ เราก็มาแต่งเขาด้วยขวดน้ำซึ่งเราทำเป็นเกสรไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เสริมด้วยเคราฤาษีนะคะ เราก็จะได้มุมน่ารักน่ารักเพิ่มอีกหนึ่งมุมแบบนี้นะคะ แล้วก็มีวัสดุที่เหลือใช้ เราก็เพาะขยายสับปะรดสีไว้แบบนี้ แล้วเรามีเวลาแล้วก็พอเคราฤาษีเราหางยาวขึ้นนะคะ เราก็เอาเขามาแต่งกับฝาครอบพัดลมที่เราปลูก สับปะรดสีไว้แบบนี้ ก็ดูสวยน่ารักเลยเลยค่ะ แล้วก็เราก็ใช้ประโยชน์จากขวดน้ำอัดลมนะคะ ทำเป็นดอกไม้แบบนี้นะคะ ทำเป็นดอกไม้เกสรก็สวยไปอีกแบบเลยนะคะ ที่ไม่ใช่เป็นดอกไม้แบบ แบบตรงคอขวดนะคะ เราทำแบบนี้ก็สวยน่ารักเลยเลยค่ะ ก็ได้อีกหนึ่งมุมน่ารักน่ารักเพิ่มเลยเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วล่ะค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ